ดูแล้วครับผม
จุดแล้ว แสดงว่าบั้งไฟน้อยเบิดแล้วเหลือแต่บั้งไฟใหญ่นะครับ ครับกำลังแต่งตัวบนฐานจุดนะครับเป็นบั้งไฟล้านนะครับบั้งสุดท้ายนะครับ จากการนำ
วางก่อนไปก่อน
คนลังคนตื่น ตื่นหางเครื่องเต้น เริ่มเห็นสีเสียงแสงแล้วครับ พระอาทิตย์ทำเวลา
ได้หลายๆสาม สอง หนึ่งไป ไปลูกไปไปไป ไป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 
มาลูกมาออกมา อ่าจะเข้าไปพูดจะเข้าไปพูด
ไปลูกไปพ่อลูกพ่อมาลูกมา เย็บที่ทำได้
นี่นี่เลย
เริ่มโยก เริ่มติดเริ่มหางเริ่ม